ช่วงนี้เข้าหน้าอินทผลัมใครซื้อมาแล้วฝาดกินไม่ได้แล้วทิ้งฟังคลิปนี้ด่วนเลยนะเพื่อนๆ ผมมีทริคดีๆแก้ฝาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาแชร์ให้ฟัง สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เนี่ยต้องบอกว่าด้วยความบังเอิญที่เราไปเดินตลาดเนาะไปซื้อกับข้าวแล้วก็เห็นร้านเนี่ยเขานำอินทผลัมมาขายแบบเยอะมากเลย ทีนี้เราก็ได้ยินคนที่เขามาถามมาซื้อนะว่าอันเนี้ยมันฝาดไหมเคยซื้อไปแล้วว่ามันฝาดกินไม่ได้ต้องทิ้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวต้องบอกว่าผมอ่ะคือห่างหายจากเรื่องอินทผลัมไป สามสี่ ปีแล้วนะเพื่อนๆแล้วทีนี้ผมก็เข้าไปในกลุ่มอินทผลัมก็จะบอกว่ามีคนบ่นมาค่อนข้างเยอะว่ามันฝาดกินไม่ได้ไม่สมราคาไม่เหมือนกับตอนพูดขายเลยว่าเวลากินแล้วมันหวานกรอบอย่างนั้นอย่างนี้พอซื้อมาได้ฝาดกินแทบไม่ได้ต้องทิ้งไปและเสียดายเสียดายเงินที่ซื้อเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีทำให้อินทผลัมเราไม่ฝาดแล้วหายฝาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยเฮ้ยผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับปัญหาเรื่องความฝาดของอินทผลัมไว้แล้วนะแล้วก็เก็บข้อมูลน่ะผมก็เลยไปรื้อดูไปรื้อข้อมูลดูสรุปว่าเฮ้ยผมยังไม่ได้ลงอ่ะเพื่อนๆผมทำแต่อ่าเป็นคลิปที่ชิมนะคือต้องบอกว่าได้อินทผลัมอ่ะมาจากประเทศอียิปต์นะเป็นอ่า พันธุ์ซามานี่กับเอ็มเอ็มเฟกอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะสองชื่อนี้แหละนะเราก็ไปค้นไฟล์เก่าๆนะแล้วก็อ้าวสรุปคือผมทำไม่จบนะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าอ่า ข้อมูลไปไหนหมดเพราะว่าไฟล์มันอยู่สเปซสปะไงคิดว่ามันจะอยู่ในฮาร์ดดิสก์ที่ผมเสียเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยนะครับเพื่อที่คลิปจะได้ไม่ยาว อินทผลัมนะที่ไม่ว่าคุณจะเป็นคนปลูกหรือคุณจะเป็นคนซื้อถ้ามันฝาดไม่ว่าจะฝาดมากฝาดน้อยแค่ไหนนะผมได้ทำการทดลองมาแล้ววิธีการทำก็ง่ายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเราเนี่ยก็นำอินทผลัมของเรานะฮะไม่ว่าจะเอามาจากต้นหรือว่าไปซื้อที่ตลาดมานะตัดหัวตัดท้ายวิธีการนี้ผมจะเรียกว่ารูทแท็บนะครับเพื่อนๆตัดหัวตัดท้ายแล้วเอาเม็ดออกไปนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูเนาะ คือวิธีการเอาเม็ดออกเนี่ยบางคนถ้ามีตัวเขาเรียกว่าตัวที่มันปักปักดึงไส้แอปเปิลน่ะก็สามารถแทงทะลุเข้าไปได้เลยแต่ถ้าใครไม่มีนะครับอย่างผมเนี่ยจะใช้ตะเกียบ <laughs> ตะเกียบตะเกียบเนี่ยดันออกไปนะมันก็จะออกง่ายเหมือนกันเพียงแต่ว่าด้านหน้าด้านบนนะเราก็ตัดหัวให้เห็นเม็ดส่วนด้านหลังตูดแหลมๆเนี่ยเราตัดพอให้เห็นเม็ดนิดๆนะครับเราก็ดันออกไปเพื่อให้ตัวเม็ดเนี่ยมันทะลุออกไปได้แค่นั้นเองนะครับ พอจบขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะฮะเราก็นำอินทผลัมของเราเนี่ยไปแช่ช่องฟรีซ ฟรีซไปเลยนะฮะแล้วก็ต้องมั่นใจว่าฟรีซของเราเนี่ยมันสามารถทำให้อินทผลัมอ่ะเนื้อของอินทผลัมอ่ะมันแข็งเออแล้วก็ฟรีซไว้แข็งอย่างผมเนี่ยส่วนตัวคือสามวันนะครับสามวันเนี่ย เอาออกมาแล้วนำมาวางพักนะแล้วน้ำแข็งมันก็จะค่อยๆละลายการวางพักจะวางไว้ด้านนอกหรือย้ายจากช่องฟรีซเอาไปไว้ช่องปกติของตู้เย็นก็ได้ถ้าเอาไว้ในช่องของตู้เย็นปกตินะจะจะบอกว่ามันจะดีมากๆคือเนื้อมันจะไม่ยุบเยอะนะครับเพราะว่าความเย็นเนี่ยมันจะค่อยๆระเหยไปเพราะฉะนั้นแบบนี้จะดีที่สุดหรือนำมาวางไว้ด้านนอกก็ได้มันก็จะเร็วหน่อยนะช่วงเวลานั้นนะใครอยากลอง texture ไหนอ่ะก็ลองเลยจริงๆแล้วโดยส่วนตัวผมอะผมก็ลองหลายแบบนะแต่แต่ข้อมูลมันไม่อยู่ไง <laughs> แล้วผมก็คิดว่าผมว่าทำคลิปไปจบเรียบร้อยแล้วสรุปคือยังไม่ได้ลงด้วยซ้ำมันก็เลยมีข้อมูลครึ่งกลางๆแต่จะบอกว่าได้ลองแล้วนะครับ ความฝาดหายไปเลยถ้าของใครมันฝาดเยอะจริงๆนะถ้าสมมติว่าสามวันนะมันยังไม่หายฝาดนะเพื่อนๆก็สี่ ห้า หก เจ็ดไปได้เลยและจะบอกว่าของผมเนี่ยสี่ปีนะนี่ผมยังอยู่ในกล่องอยู่เลยซึ่งกล่องอ่ะมันอยู่ข้างในสุดเออมันอยู่ข้างในสุดผมมาเพิ่งเห็นเพื่อนๆ ผมเพิ่งเห็น เราก็จำได้ไงผมไปรื้อดูเอ้ามันยังมีอยู่ เออของผมมันจะมีเอ่อ เอ่อ ซามันนี่ซามันนี่ลูกใหญ่ๆเออเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูแล้วก็อิมเฟกจะเป็นลูกแดงๆยาวๆอันนี้น่าจะเป็นซามันนี่เพื่อนๆนี่ ซามันนี่ เนี่ย สี่ปีแล้วนะเนื้อมันจะแห้งๆไปแล้วแต่เท่าที่ผมกินนะจะบอกเลยว่าช่วงคือความจำที่ยังหลงเหลือนะใหม่ๆอ่ะมันก็จะคล้ายอินทผลัมแห้งอ่ะแต่เนื้อมันยังมีความชุ่มฉ่ำแล้วก็เหนียวนุ่มมากเลยเราจะบอกว่าคือคลิปนี้เราเน้นเคลียร์เรื่องความฝาดใช่ไหมวิธีนี้เคลียร์ความฝาดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมบอกเลยเหี่ยวแล้วมันจะดูแห้งๆไปแล้วอะแต่ช่วงที่ผมกิน ปีแรกอะปีแรกหรือจำได้ว่ามัน กินจนสองสามปีอ่ะก็คือเห็นแล้วก็หยิบมากินเรื่อยอ่ะมันก็โอเคนะเดี๋ยวผมลองฉีกเนื้อให้ดูนะเพื่อนๆกล้องมันโฟกัสปะ กล้องมันโฟกัสอยู่นะ ฉีกปั๊บ เนื้อมันจะแห้งๆแต่เนื้อมันอันนี้มันเนื้อสี่ปีแล้วอะ เหมือน เหมือนกินอินทผลัมแห้งเลยแต่ว่ามันยังมีความชุ่มฉ่ำอยู่ อันเนี้ย คิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็น Medjool ครับ Medjool ที่ผมสั่งมาเพราะว่ากล่องกล่องนี้มันเป็น Medjool อินทผลัมแห้ง เนี่ยเนื้อข้างในเขาอะเนื้อดีอยู่นะนี่ขนาดสี่ปีแล้วนะช่วงที่ผมทำใหม่ๆผมกินอะผมว่ามันอร่อยแต่ผมคิดว่าผมอะทำคลิปไปแล้วอะเพื่อนๆคือทำคลิปไปแล้วเห็นไหม นี่แหละ แล้วก็แก้ความหวานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือตัดหัวตัดท้ายนำไปใส่ช่องฟรีซนะครับ แล้วก็ นำมาพักไว้ สามวันอัพขึ้นไป ใครจะลอง สองวัน สามวันอะไรก็ได้ ถ้ามีเยอะนะ ก็ลองทำดูครับ รับรองหายฝาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนต่อจากนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นวิดีโอเก่าๆที่ผมถ่ายไว้นะคะ ใครขี้เกียจดูก็กดออกได้เลย แต่ใครอยากดูว่ามันเป็นยังไงก็ ติดตามชมต่อไปได้นะ ก็วิธีทำก็คือมันจะมีสองวิธีนะครับ ก็คือเราปาดหัว นี่ ผมก็จะปาดหัวแบบนี้อ่าแบบเมื่อกี้ที่เห็นในรูปเนาะแล้วก็ปาดท้าย ผมว่ามันก็แล้วแต่คนว่าจะทำแบบไหนอะนะ อันนี้ลูกใหญ่โคตรเนื้อเยอะเลยอะ นี่ ก็จะได้แบบนี้ นะครับ เทคนิคของผมก็คือนี่เลยผมเอาตะเกียบเนี่ยนะครับดันมันเมล็ดมันออกมา บางคนต้องใช้ที่เจาะแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็ใช้ตะเกียบดันเม็ด ปุ๊บนี่ ปึ้ง นะ บางคนเขาจะใช้ที่เจาะแอปเปิลควานๆแล้วดึงไง เจาะไส้แอปเปิลน่ะ ผมก็จะได้แล้วนี่ครับวิธีการทำรูทแท็บเอาแบบบ้านๆครับ แบบง่ายๆเลย เพื่อที่จะไปแช่ ช่องฟิตไว้ นะฮะแล้วก็ ไอ้ปลายที่ว่าเราตัดออกแล้ว ดึงมา ตรงตูดเนี่ย ไม่ต้องปาดเยอะนะครับเพราะว่าเราจะไว้ดันไง ถ้าถ้าผมไม่ไม่ไม่ปาดตรงนี้ดูดิมันจะออกไหม มันก็ออกเหมือนเดิม โอ้โหเนื้อหนาว่ะ มันออกแล้วแต่ผมกลัวเนื้อมันเละ ผมก็จะเจาะมันนิดนึงอุ้ย มาแล้วเด้งออกแล้ว อืม ก็ปาดหัวปาดท้ายเอาตะเกียบแทงปุ๊บเข้าไปจบ เราก็ได้แล้วรูทแท็บ เขาเรียกแบบนี้จริงป่ะรูทแท็บ โอ้โห อันนี้แบบเนื้อมันอยู่ในมากอ่ะ ออมเฟก ออมเฟกนี่สุดติ่งกระดิ่งแมว เอาแมวเฟก เฮ้ย เอาเอฟเฟกอยู่ตรงนี้ แม่งเดี๋ยวเม็ดแม่งปนกัน แล้วก็อีกวิธีหนึ่ง ถ้าเราไม่ ผมก็จะลองไปเลยนะ ก็คือผ่าปกตินี่แหละครับ เนาะ ผ่า เนื้อมันกรอบมากอะ่ะ ผ่าแล้วก็ค่อยๆแงะมันออกมา เนี่ยครับจะให้ดูเนื้อ นี่ต้องแนว ไม่เนียนมันเรียนมาใหม่ <laughs> คนละอันก็อยากให้ดูเนื้อ <laughs> อยากให้ภาพมันสวยจริงๆไม่อยู่ตรงนี้นี่หว่า <laughs> อ่ะนี่แหละเอาให้เพื่อนๆดูเนื้อ นี่เลยอเมเฟกที่เราจะทำรูทแท็บก็ได้แล้ว จะเป็นแบบนี้ เราผ่าซัมมันนี่เราก็ผ่าอย่างนี้แหละ เนี่ย ซัมมันนี่นี่คือชอบตรงที่แบบว่า เนื้อเขาแบบ เนื้อเขาเยอะ เราก็จะได้ขั้นตอนที่เราจะทำการรูทแท็บแล้วนะครับ เจาะรูเอาเม็ดออกนะแล้วก็นำไปแช่ฟรีซไว้ประมาณสักสามวันเลยเอาแบบชัวร์ๆแล้วก็ต้องมั่นใจว่าช่องฟรีซเราเนี่ยสามารถทำให้เนื้ออินทผลัม เป็น น้ำแข็งได้นะสำหรับ อินทผลัมสายพันธุ์จากอียิปต์เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะผมก็จะทำไว้ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเก็บภาพไว้ให้เพื่อนๆดูเนาะ ก็เดี๋ยวขอหยุดคลิปไปก่อนครับแล้วก็เจอกันตอนต่อไปแล้วกันเนาะไม่ใช่ตอนต่อไปสิเดี๋ยวผมทำเก็บข้อมูลไว้แล้วก็เอามาให้เพื่อนๆดูครับ
ครับในส่วนคลิปนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับไปละสวัสดีครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้กินอินทผลัมนะครับถ้าซื้อมาแล้วมันฝาดเนี่ยไม่ต้องทิ้งนะไม่ต้องทิ้งเลยจัดไปได้เลยนะครับ ทำตามวิธีนี้ รับรอง อร่อย อร่อยจริงๆ